เอาละครับ รอบนี้เรามาเล่น Tiger ทู ดีกว่าเนาะ Tiger ก็ทูของ ทีม ไม่ใช่ทีมดิ ของ อะของเรียกว่าอะไรดีนะ ของอนิเมะเรื่อง Girl and panzer นะครับ ดูสิโห แค่ตาโลโก้กินขาดแล้วอะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปวิ่งตรง ข้างหน้านี่แหละ ไปวีบวกตรงฮิวนะครับ ไปด้วย Tiger ทู เนาะ รอบนี้รถถัง tier เจ็ดล้วนๆ ผมอยากรู้นะว่าถ้าชนะจะได้เท่าไหร่ มันน่าจะเป็นรถถังที่เก็บเงินได้ด้วยนะครับ เพราะว่าน่าเป็นอยู่ในรถถังพรีเมียม โอ้ย มีเสียงพากย์ด้วยอ่ะ เขาอี้จะจัดเลย ถูกแล้วไปซื้อมา แต่แพงหน่อย อือ ไปไปไป อืดอยู่นะครับคันนี้ เราจะได้ side by side ก็คือ เรียกว่าอะไรดีอะ อัตราความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับพวกพ้องก็คือรถถังด้วยกันนี่แหละ นี่ครับ ขึ้นแล้ว เห็นปะ กระสุนจาก เก้า วิเหลือ แปดจุด แปดจุดแปดหก เอ้ย ไม่ใช่ แปดเก้า นี่แหละครับ อุ้ย ลิ้นผมพันอะไรกันวะเนี่ย โอ้ระเบิด ผมรถเห็นแล้วครับ อืม อืม อุ้ย เฮ้ย เอ้ย เจอ เจอ เอ้ย ยิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดน เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหม ขออีกนัดนึง เพื่อนบังอ่ะ หืม ไม่ยิงไม่โดนอีก อืม เอือบเรียบร้อยครับ โดนปืนใหญ่ตาจรเล่นเนาะ เพื่อนเล่นไม่เป็น โอ้โห วิ่งบุกกันไปทำไม โดน เอ็ม ดี สี่ นะครับ โดนเทียร์หกสอย ดูเบลเริ่มเลยดูดิโห